สเปอร์ลิเวอร์พูลเปิดศึกรุกคืบเจรจาคว้าแยนไดมอนเต้จากไลป์ซิกนะ อะไรยังไงอันนี้อดลิเวอร์พูลเจ้าซันเดอร์แลนด์แบบโชคร้ายชูเวียดฟอร์มเด่นเหลือเกิน เวียดรับบทบาทเบอร์ 10 ทำให้มีอิสระและก็ปั้นเกมได้มากขึ้น บิดงานเข้าจอบประเด็นหลังเกมลิเวอร์พูลไล่เจ้าซันเดอร์แลนด์แบบผือจับนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้มีการรายงานข่าวบอกว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์และก็ลิเวอร์พูลเองนั้น กำลังอยู่ในขั้นตอนในการเจรจาอย่างคืบหน้าเป็นอย่างมากกับตัวแทนของยัน ดิออมอนเต้กองหน้าฟอร์มร้อนแรงของแอร์แบร์ไลป์ซิกหลังจากที่แข้งรายนี้ทำผลงานโดดเด่นทั้งในเกมบุนเดสลีกาเยอรมันและก็เวทียุโรปในช่วงต้นฤดูกาลโดยท็อตแนมฮอตสเปอร์ต้องการกองหน้าตามธรรมชาติแบบหมายเลข 9 เพื่อเสริมความหลากหลายในเกมรุกหลังจากที่ยังคงหาตัวแทนระยะยาวของแฮร์รี่เคนอย่างสมบูรณ์แบบไม่ได้ลิเวอร์พูลมองดิโอมอนเต้เป็นตัวเลือกสำคัญสำหรับการหมุนเวียนในแนวรุกและก็อาจจะเป็นตัวแทนระยะยาวของแดนหน้าซึ่งเดิมทีก็เริ่มมีการ rotation ในครั้งนี้มากยิ่งขึ้น เขาคนนี้ฟอร์มดิโอเมนเต้เนี่ยดึงดูดความสนใจและก็เล่นได้ทั้งกองหน้าตัวเป้าและกองหน้าตัวต่ำสปีดจัดจ้านจบคมทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีและเป็นหนึ่งดาวรุ่งของแอร์แบร์ไลป์ซิกมองเป็นโปรเจกต์ระยะยาวแต่ว่าค่าตัวอาจจะทำให้สโมสรพิจารณาปล่อยในครั้งนี้หรือไม่สถานการณ์ของการเจรจาซึ่งตัวแทนนักเตะก็เปิดรับการย้ายไปที่พรีเมียร์ลีกแน่นอนอยู่แล้วทั้งสองสโมสรต้องเร่งเจรจาเพราะว่ามีทีมจากยุโรปอีกหลายรายที่จับตามองเขาคนนี้อยู่เช่นเดียวกันคาดการณ์ว่าค่าตัวอาจจะแตะระดับอยู่ที่ประมาณ 40-55 ล้านยูโรขึ้นอยู่กับบันของโบนัสและก็เงื่อนไขเพิ่มเติมในครั้งนี้ อาร์เน่ สล็อตเฮดโค้ชของทางฝั่งลิเวอร์พูลโอดหงแดงเสียประตูให้กับซันเดอร์แลนด์แบบโชคร้ายก่อนจบเกมด้วยการเสมอกันไป 1-1 พร้อมชูฟลอเรียนเวียดผลงานเด่นจริงๆโดยงานนี้ลิเวอร์พูลแชมป์เก่าเปิดสนามแอนฟิลด์เสมอกับบันดังของซันเดอร์แลนด์ 1-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2025 ซึ่งเกมนี้ทีมเยือนขึ้นนำไปก่อนจากการต้านของเชนสตีน สตัมบี้นาทีที่ 67 ก่อนที่นอร์ดีโมคีเอเร่ทำเข้าประตูตัวเองทำให้เจ้าถิ่นนั้นตามตีเสมอ 1-1 ในช่วงนาทีที่ 81 จากผลที่เกิดขึ้นทำให้หงส์แดงลิเวอร์พูล มีเพิ่มเป็นทั้งหมด 22 แต้มจาก 14 นัดที่อยู่อันดับบน 8 ของตารางคะแนน ส่วนแมวดำมีเพิ่มเป็นทั้งสิ้น 23 แต้มจากทั้งหมด 14 นัดอยู่บนอันดับที่ 6 ของตารางคะแนนในครั้งนี้ โดยหลังเกมอาร์เน่กล่าวถึงผลงานของทีมในครั้งนี้เพิ่มเติมบอกว่ามันค่อนข้างที่จะคล้ายกับเกมสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเกมที่เราเองนั้นไม่ถูกส่องประตูมากมายนักเราเองก็ไม่ได้สร้างโอกาสมากมายนักด้วยโชคร้ายมากเลยนะกับประตูที่เราเสียไปมันเป็นการฉลับจริงๆมีเหตุผลที่เราไม่สามารถจะเอาชนะพวกเขาได้และทำไมทีมอื่นๆถึงเอาชนะพวกเขาได้ยากทั้งสองทีมมีโอกาสไม่มากมายนักโชคร้ายมากในครึ่งหลังเสียประตูในช่วงหนึ่งแต่เราเองนั้นกลับมาได้อย่างแข็งแกร่งนอกจากเคสโค้ชในวัย 17 ปียังคงพูดถึงฟอร์มของฟลอเรียนเวียตที่มีส่วนทำให้ทีมตามตีเสมอด้วยการยิงไปฉลับมูคิเอเร่บอกว่าผมคิดว่าเขาทำได้ดีมากในเกมกับเวสต์แฮมและวันนี้เขาก็เป็นนักเตะที่ครองบอลได้ดีมากเขาเล่นได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวไม่แปลกใจเลยเขาไม่มีส่วนได้ประตูในครั้งนี้ฟลอเรียนเวียตมิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมนียอมรับเลยนะว่าการได้เล่นในบทบาทหมายเลข 10 ในเกมล่าสุดกับเวสต์แฮมทำให้เขานั้นมีอิสระในการและก็สร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมในครั้งนี้มากยิ่งขึ้นโดยลิเวอร์พูลมีโปรแกรมเปิดบ้านต้อนรับนะฮะซันเดอร์แลนด์ทีมน้องใหม่ฟอร์มร้อนแรงของค่ำคืนนี้โดยที่เรียกว่าในเกมนัดล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเวียดเองที่เคยถูกนะครับผมวิจารณ์มาตลอดเรื่องของผลงานที่ยังคงไม่คุ้มค่าตัวให้เล่นได้อย่างโดดเด่นแม้ว่าจะเพิ่งหายเจ็บกลับมาแต่ว่าก็เรียกว่ามีบทบาทสำคัญในการสร้างสรรค์เกมรุกก่อนจะช่วยให้ลิเวอร์พูลนั้นบุกไปชนะเวสต์แฮม 2-0 พร้อมได้รับเลือกให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมในเกมนั้นกันอีกด้วยด้านอาร์เน่เองกุนซือลิเวอร์พูลก็ได้เอ่ยปากชมผลงานของเวียดที่ช่วยทีมกลับมาชนะหลังจากที่ก่อนหน้านั้นแพ้ไปถึง 9 จากทั้งหมด 12 เกม ซึ่งดาวเตะเจ้าของค่าตัว 116 ล้านปอนด์ที่ย้ายมาจากทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในฤดูกาลนี้ได้กล่าวบอกว่าผมมีความสุขมากที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเพราะว่าต้องพัก 2 เกมในครั้งนี้โดยผมดีใจที่ผู้จัดการทีมตัดสินใจให้ผมลงเล่นผมเองนั้นก็พยายามที่จะทำผลงานให้ได้ดีสุดในเกมนี้ผมได้ลงเล่นตำแหน่งหมายเลข 10 มากขึ้นมีอิสระที่จะหาพื้นที่ว่างและก็สร้างโอกาสผมเองนั้นพยายามจะครองบอลให้ดีขึ้นพยายามที่จะสร้างโอกาสผมมีโอกาสทำประตู 1-2 ครั้งแต่ตอนนี้ผมยังโชคไม่ค่อยดีนักดังนั้นผมจะทำผลงานให้ดีต่อไปผมดีใจที่เล่นได้ดีและก็ช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะในครั้งนี้เพิ่มเติมได้ส่วนเรื่องอื่นๆทั้งประตูและก็แอสซิสต์จะตามมาเร็วๆนี้ผมไม่กดดันตนเองเกินไปเพราะผมรู้ตัวดีว่าตัวเองทำอะไรได้บ้างในสนาม และผมเองก็ช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะได้แบบนี้ผมก็มีความสุขในครั้งนี้เช่นเดียวกันผมไม่รู้ว่านี่คือผลงานที่เรียกว่าดีที่สุดของผมกับลิเวอร์พูลจนถึง ตอนนี้หรือไม่บางทีคนอื่นนั้นอาจที่จะเป็นคนตัดสินใจด้วยซ้ำไปและก็ผมดีใจที่เราชนะและผมเองนั้นก็สามารถที่จะร่วมกับผลงานของผมที่ดีใจที่ได้สร้างผลงานของตนเองขึ้นมาในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ ผลเสมอที่แอนฟิลด์ที่ล่าสุดนั้นต้องใช้คำว่าเกือบแพ้ ถ้าหากเฟเดเคียซ่าเองไม่ช่วยสกัดบอลก่อนจะข้ามเส้นก็คงจะคาบ้านอีกเป็นอย่างแน่แท้ ปกติเจอทีมใหญ่เล่นหลัง 5 เกมนี้แค่ 4 ก็พอ สงสัยทีมไม่ใหญ่วิธีการอาจจะต่างจากการเล่นในบ้านที่ดุดันกว่านี้ ดูแล้วสภาพนี้หงไปเยือนน่าจะแพ้กลับมา แต่พอเยือนเรบิฟเน้นความรัดกุม ยังคงให้เกียรติหงแดงอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว เกมแพลนของแมวดำลงตัว work ป้องกันการโจมตีด้านข้างได้ดี แม็กหงดูแล้วจะขึ้นยาก การเล่นโดยเวียดแดนกลางระหว่างลายไม่มีเจาะไปเจอกำแพงมิดฟิลด์2ชั้น ไม่ให้เล่นง่ายๆ อีซักก็ไปอยู่ในแวดวงวงล้อมกองหลังซะอย่างนั้น แท็กติกไม่เหมือนเวสต์แฮมที่รับไม่ลึกจริง พื้นที่มีให้แผงมิดฟิลด์หงเล่นตรงกลาง ขณะที่แมวดำโดยซาดิกีจะเป็นตัวปิดกั้นการขึ้นบอลกราเฟชเบิร์กจังหวะการเข้าบอลถ้าหงช้าเข้าถึงตัวทันที แม้การครองบอลได้แต่ว่าคือการส่งบอลไปมาเปลี่ยนแกนขวางสนามด้านข้างเจาะไม่ได้โซโบโกเมสขึ้นมายาก พื้นที่ half space ไม่มี เพราะว่าแน่นกันหมด มีพอลุ้นก็คือลูกยิงไกลของโซโบที่เริฟทุบออกไป จังหวะมงแมกกาตกพื้นชนเสาไปในครั้งนี้ นอกจากนั้นไม่มีอะไร ส่วนแมวดำเมื่อตัดบอลตัดเท้าเกมรุกคงได้แล้ว ที่เหลือก็รอจังหวะของตนเองเท่านั้น รอการยิงไกลที่เบเกอร์ต้องออกแรงปัดชนคานครึ่งแรก บวกกับความผิดพลาดในการออกบอลของเบเกอร์และก็แนวรับด้วย ไม่โดนลงโทษ แต่ว่าสุดท้ายมาโดนในครึ่งหลังเหมือนเดิม ฟานไดเองก็จะส่งให้แม็กกาที่ยังคงไม่พร้อม ชันบีตัดได้พาบอลจี้หน้าเขตโทษและยิงฉลับฟานไดเข้าไป นั่นคือลูกแรกที่เป็นที่ฟานไดทำพลาดนะฮะ แต่ด้วยความพยายามของนักเตะที่ต้องการยิงคืนมันก็ทำได้ ทั้งเปลี่ยนตัวโจน เกอีตาและก็เคียซ่า สุดท้ายได้เพราะโจนเล่นหน้าลายกับเวียด ก่อนที่เวียดจะโชว์สเต็ปหลอก 2-3 คนเข้าไปยิง โชคดีที่ลูกยิงไปฉลับมูกิเอเร่เปลี่ยนทางเข้าไปเช่นเดิม มีเวลาอีก 9 นาทีบวกทดเจ็บอีก 7 นาที โอกาสลุ้นเพื่อนไม่มี แต่ว่าเกือบแพ้มีแน่นอน จังหวะเริ่มออกบอลยาวให้กับอีซิดอร์เดี่ยวๆไปแล้วหน้าปากประตู แต่หลบเบเกอร์ได้และก็แปเข้าไปอย่างน่าสวยงามอย่างยิ่ง เพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเคียซ่าดันวิ่งตามมาสกัดก่อนจะเข้าประตูไปอย่างน่าเหลือเชื่อ ยังคงมุ่งมั่นไม่มีที่สิ้นสุด แต่ก็ไม่อาจชนะใจสล็อตในครั้งนี้ได้เหมือนเดิม โมซาร่ายังไงดี ลงมาช่วง 45 นาทีหลังก็โซโซ ไม่ได้อะไรโดดเด่นมากมายนัก ความมั่นใจไม่หลงเหลือแล้ว แต่มีความพยายาม แต่ว่าฟุตบอลพยายามอย่างเดียวมันไม่พอ อีก3นัดก่อนที่จะไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์เขาอาจจะได้ลงเล่นตัวจริงไหม นัดหน้าเยือนรีดที่เพิ่งทุบเชลซีไป 3-1 แม้ว่าคุณภาพผู้เล่นไม่ดีนัก แต่รีดเล่นในบ้านดุดันนะ ทุ่มเทและก็ไม่กลัวใคร สไตล์แดเนียลฟาเก้ มาเจอหงส์ชั่วโมงนี้มีความหวังอยู่แล้วว่าจะได้คะแนนในครั้งนี้กลับมาอย่างแน่นอน ส่วนงานของอาร์เน่ สล็อตแก้ได้เกมเดียวชนะคอนผลเสมอซันเดอร์แลนด์ทั้งวิธีการเล่นเกมรุก ตัวรุกยังคงไม่คืบหน้าอะไร นอกจากเวียดมีส่วนกับแต้มที่ได้ ถึงจุดนี้ต้องบอกว่าสู้ต่อไปนะหงแดง และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันครับ